สาม เทคนิคพลิกคะแนนสอบด้วยการเตรียมอ่านหนังสือ ก่อนฟังช่วยกดติดตามและกดถูกใจให้พี่โบนัสด้วยนะฮะ หนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของสถานที่ครับ เราเนี่ยต้องหาสถานที่ที่มันเหมาะสมกับตัวเราเนาะจริงๆถ้าให้แนะนำเลยก็คือหาเป็นที่ที่สงบแล้วก็ไม่มีอะไรที่มารบกวนเราในระหว่างการอ่านหนังสือ สองนะครับก็คือเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่ทำแล้วดีกับตัวเรานะฮะก็คือการทำตัวให้มีสมาธิเนาะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับหากลุ่มเพื่อนช่วยกันติวหรือว่าการจัดตารางเวลาเนาะแล้วก็กำหนดเวลาเริ่มจบอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะลองดูก็คือการ งดหรือว่าปิดมือถือในช่วงที่เราอ่านหนังสือครับไม่ให้มันมารบกวนเรา สามเนี่ยเป็นการฝึกนิสัยดีๆในระยะยาวนะครับอย่างแรกเลยก็คือให้เราหาเทคนิคในการอ่านและจำที่เป็นแบบฉบับของเราเนาะอย่างที่สองก็คือรู้ให้ได้ว่าเรื่องไหนสำคัญแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือเตรียมตัวสอบก่อนหลายๆวันอันไหนที่ไม่รู้ก็รีบไปหาผู้รู้มา